How to แต่งหน้าลุคผู้ชายชอบครั้งที่แล้วนะคะ คือมันเพิ่งเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วเห็นว่าแบบรองพื้นอะไรลิปอะไรลิปสีเหมือนพี่ปุ้ยอะสีอะไรก็เดี๋ยววันนี้จะมาแต่งให้ดูอีกรอบนึงแล้วก็มาบอกอย่างละเอียดมาจะลงตัวอโลของคุณหมอก่อนนะคะ ผิวมันจะได้ดูแบบว่าฉ่ำๆแล้วรองพื้นแต่งหน้าติดดีเนาะ แล้วก็ลงตัวหน้าขาวลดรอยอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนมันจะอาจจะดูน้อยไปนิดนึงนะ คือมันจะหมด โอเค เรียบร้อยนี่เลยรองพื้นมาใช้ของโจวีน่านะคะ ของพี่แก้มมาใช้สีศูนย์หนึ่งนะ ใครที่แบบผิวขาวประมาณไม้ขาวเหลืองๆเงี้ยก็ใช้ศูนย์หนึ่งได้นะ คิดว่าส่วนลิปนะคะเป็นแม็กสีเก้าสองสามถามแปลภาษามาบอกว่าอ่านว่า stay curious คลิปที่แล้วคือไม่ทาแบบนี้เลยใช่ไหมคือมันเป็นเทคนิคกบรอยคล้ำใต้ตาของเรานะคะแล้วเราก็เอารองพื้นกบทับอีกทีท้ายมาสคาร่าใสนะคะนี้ซื้อตามร้านเครื่องสำอางทั่วไปเลยตลาดนัดก็มี กลอสไปเนาะอันนี้ของ Half Moon นะคะ นี่นะคะ finish look อารมณ์ประมาณแบบนอนวันละสิบสองชั่วโมง กินน้ำวันละสิบหกแก้ว อะไรเบอร์นี้คือแบบ ผิวดีมาก